สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องความกังวล เจ้าความรู้สึกที่ชอบมาวนเวียนในหัวเราทำให้ใจไม่สงบ เหมือนมีผีเสื้อบินว่อนเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย ลองนึกภาพตามนะคะ คุณกำลังจะไปนำเสนองานสำคัญ พรีเซนต์ต่อหน้าผู้บริหารระดับสูง หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ความคิดสารพัดถาโถมเข้ามา ถ้าพูดผิดล่ะ ถ้าเขาไม่ชอบไอเดียเราล่ะ ถ้า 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 เจ้าความกังวลมันกำลังพยายามจะขโมยความสุขและความมั่นใจของคุณไป แต่เดี๋ยวก่อน ธรรมะมีทางออกค่ะ ลองหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ รับรู้ถึงลมหายใจที่ผ่านเข้าออกร่างกาย ราวกับกำลังโอบกอดตัวเองอยู่ จากนั้นลองนึกถึงคำสอนง่ายๆ ที่พระท่านเคยสอน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ การนำเสนอครั้งนี้ก็เช่นกัน มันเป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จะผ่านไป ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เราก็ได้ทำดีที่สุดแล้ว เปลี่ยนจากความกังวลเป็นความตระหนักรู้ ตระหนักว่าเราควบคุมทุกอย่างได้ แต่เราควบคุมใจของเราได้ ปล่อยวางความคาดหวัง ปล่อยวางผลลัพธ์ โฟกัสที่ปัจจุบัน โฟกัสที่การทำอย่างเต็มที่ เหมือนนักแสดงที่กำลังสวมบทบาท โฟกัสกับบทบาทนั้น ไม่ใช่กลัวว่าคนดูจะไม่ชอบ เมื่อใจสงบ ความคิดสร้างสรรค์ก็จะไหลลื่นออกมาเอง แล้วคุณจะพบว่าความสบายใจมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมนี่เอง ลองนำไปใช้ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ